Melina,
Hello?
hello,
Hello.
say hi.
Hi.
It's okay, honey. But let's go. Go walk.
Mommy,
Yes.
can you go? Can you go?
Go walk, honey.
Can you go?
I give you later, okay?
Okay.
ทุกคนสังเกตไหมคะ จะเห็นแท็กอยู่ที่เมลีนา แท็กนี้มีไว้เพื่อตามหานางนะคะ
I just fine.
Go this one. Okay, turn. You want to go to this side?
No.
Okay, go. Walk. Go ahead. ไว้เพื่อตามตัวนาง
No.
เพราะว่า นาง เป็นเด็กที่ดื้อ เป็นเด็กที่ไปไหนแล้วไม่บอก และนางเป็นเด็กที่ชอบแอบ ทุกคนจะรู้ดี ว่าเมลิน่าจะชอบเล่นซ่อนแอบซ่อนหา หรือนำอะไรก็แล้วแต่ของเราเนี่ย ไปแอบไปซ่อน แม้กระทั่งเข็มขัดของพ่อเขาก็นำไปซ่อนทุกคน เนี่ยแหละสาเหตุที่ เราไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ เราจะติดแท็กไว้กับลูก เพื่อง่ายในการค้นหา สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ Hey guys, I just talk about the tags to put on my daughter. เนี่ยแหละสาเหตุที่เราติดแท็กไว้กับลูก เพราะว่าลูกเราค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะไม่ค่อยเชื่อพ่อเชื่อแม่ เขาไม่ค่อยฟังอะทุกคน เราก็เลยต้องติดแท็กไว้กับเขา เราให้เขาเลือกทางเดินนะคะทุกคน ว่าจะเดินไปทางไหน เพราะว่าทางนี้เราก็ไม่เคยมา ครั้งแรกที่เดินมา มันจะมีทางลูกรังนะก็จะมีทางลาดยางจะสลับกัน คือแบบ ก็ทำหลังบ้านหลังบ้านชนกันทุกคน อันนี้จะเป็นหลังบ้านนะคะ หลังบ้านก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เขาก็ไม่ได้ถามนะ พาลูกไปเรียนหรือว่าพาลูกไปสวนสาธารณะ พาลูกไปตลาด เราจะทำการติดแท็กไว้ให้ลูกนะคะทุกคน เพื่อง่ายในการตามหาบางทีแบบ เรา เลือกของเพลินๆหรือกำลังอ่านฉลากอยู่เนี้ย เขาไม่รอเราเนี้ยเขาปีนลงจาก รถเข็น แล้วเขาก็วิ่งหนีเราเนี้ย วิ่งไปแอบเราเนี้ย เราจะได้รู้ว่า เขาไปซ่อนอยู่ตรงไหน หรือว่า มีใครเอาตัวเขาไปนะคะ แต่ในการติดแท็กเนี้ย พยายามติดซ่อนไว้นะคะทุกคน ติดซ่อนไว้ในเสื้อผ้าเขาเนาะ เผื่อแบบพวกขโมย เด็กอะไรอย่างเงี้ยพาไป เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราติดแท็กไว้ในตัวลูกเรานะคะ แต่อันนี้ เมื่อเช้านางใส่แจ็คเก็ต ไปโรงเรียน เขาก็เลยไม่เห็นแท็กนาง พอ พาออกมาเดินนอกบ้าน อากาศมันเริ่ม ร้อนนะคะ ก็เลย ให้นางเดินออกแบบนี้ เพราะว่านางเดินอยู่กับเรา มาเล่ามาแชร์เฉยๆนะคะ ในการติดแท็กนะ แล้วเราเป็นคนแบบขี้หลงขี้ลืมด้วยนะคะ สามีก็เลยซื้อแท็กมาให้เรา4ตัว นะ เพราะว่ามันต้องซื้อ4ตัวนะ มันถึงจะได้ราคาที่ถูกลง แกก็ซื้อเหมาแพ็คมาเลยนะคะ ก็เราก็ติดพวงกุญแจ กุญแจบ้านกุญแจรถนะ ก็เหลืออยู่ตัวนึงก็ต้องติดที่ตัว นางนะคะ เพราะว่า นางเป็นคนชอบเล่นซ่อนแอบ นะ พานางมาเดินนะคะ ต้นแคคตัสนะ กระบองเพชรก็จะมีหลายรูปแบบนะคะทุกคน นะ เขาก็จะมีหลายรูปแบบให้เราเห็น ก็อากาศดีนะ ใบไม้ เปลี่ยนสี แล้วก็บางต้นก็ ร่วง ใบไม้ก็ร่วง แล้วนะคะ ถ้าต้นไม้เห็นแต่สีน้ำตาลนะคะ ไม่มีใบไม้ นั่นแสดงว่า หิมะกำลังจะมานะคะ บ่งบอกสัญญาณว่าอีกไม่กี่ อาทิตย์ไม่กี่วันหิมะก็จะลงแล้ว บางคนถามว่า ต้นไม้ไม่มีใบเนี่ยมันตายหรอ มันไม่ตายนะทุกคน เพียงแค่ว่ามันผลัดใบนะ ในช่วงระยะเวลาหิมะ ตกก็ประมาณ2เดือนนะ2เดือน3เดือนนะ มันก็ไปแล้ว Left or right นะนางไปสวนสาธารณะ Go over there ไป go over there โอเค Left or right Come on, let's go.
Mommy,
Yes.
I like you.
I love you too. <laughs>
No.
นางกลัวเราจะพากลับบ้านนะ นางก็เลย ร้อง ร้องแบบ spoil แล้วทุกคนร้องแบบน่ารำคาญอะ เมเลยนะ
Yes.
Can I take the picture? Turn your face to here. ชี้คุณนะ Turn your face to mommy. โพสให้เต็มที่ลูกนะ โพสให้เต็มที่ Stand
Apple.
Stand like that, stand like that.
Apple.
Here.
Mommy.
No, you cannot eat.
Apple.
You cannot eat that dirty now. Walk นะ
Okay.
Walk honey. ใบไม้เปลี่ยนสีจังเลย ร่วงจนจะหมดแล้ว
What's it now?
Oh, the every pen. Yeah, sour. Sour every pen. Come on. Look at the road left and right.